เป็นกระแสกันเหลือเกินว่าดวงเนี่ยตกลงมันขโมยกันได้จริงหรือเปล่า ขอตอบในฐานะของคนที่เป็นลูกหลานตระกูลร่างทรงที่เติบโตมากับตระกูลร่างทรง และคนที่ทำคุณไสยศาสตร์มนต์ดำต่างๆเนี่ยนะ ขอบอกว่ามันทำไม่ได้ค่ะทุกคน ดวงมันคืออะไร ดวงมันก็คือดวงดาว ซึ่งนักโหราศาสตร์เขาก็จะเก็บสถิติมาเพื่อใช้เป็นคำทำนายเนาะ ชะตาก็คือการเกิดหรือว่ากรรม ส่วนดวงก็คือการคาดเดากรรม เป็นทริคความรู้ที่รวบรวมมาของนักโหราศาสตร์ที่นำมาคาดเดาอนาคตหรือว่าสิ่งต่างๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้นล่วงหน้า ถ้าเกิดว่ามึงไม่เชื่อเนี่ยปัญหามันก็ไม่เกิดความเข้มแข็งของจิตเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะ ก็คือถ้าจิตมึงไม่เข้มแข็งพอเนี่ยมึงก็ปกป้องตัวเองไม่ได้ แล้วพอมึงปกป้องตัวเองไม่ได้เนี่ยมึงก็ปล่อยจิตปล่อยใจให้มันไหลไปกับเขาเขาพูดอะไรมึงก็เชื่อเขาพูดอะไรมึงก็ทำตามเขาไปหมด แล้วทีนี้เนี่ย คือมึง มึงหลงไปกับเขาแล้วอะคือมึงไม่มีวิจารณญาณในการใช้ชีวิตของมึงเองอะมึงโทษใครไม่ได้นะ แล้วที่สำคัญเนี่ยทุกคนต้องแยกให้ออกระหว่างดวงกับการแก้ดวง ดวงเนี่ยมันเหมือนการคาดเดาดวงชะตาใช่ไหมให้เรารู้แค่นั้น แต่การแก้ดวงคือการที่มึงเนี่ยพยายามไปหาวิธีแก้กรรมแก้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้น พอมึงหาวิธีแก้กรรมแก้สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเกิดความงมงายโดยที่มึงไปหามูหาทำอะไรของมึงต่างๆ เพื่อที่จะแก้ชะตากรรมในทางพุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยรู้ว่าตัวเองจะต้องถูกพระเทวทัตทำอย่างไร แต่ก็ไม่ได้หลีกหนีก็เดินไปรับกรรมนั้น แค่นั้นมันก็จบ แต่พวกมึงไม่ยอมรับกรรมไง ไม่ยอมจำนนไง มันถึงได้เกิดความงมงายต่างๆ ขึ้นเป็นเรื่องแบบนี้เนาะ ส่วนขโมยดวงไม่ได้แล้วอะไรที่ทำได้ล่ะ นั่นก็คือการทำของหรือว่าทำคุณไสยก็มึงโน้มจิตโน้มใจไปให้เขาแล้วทีนี้มันก็เกิดช่องโหว่แล้วว่าเขาสามารถที่จะทำสิ่งไม่ดีใส่ตัวมึงได้ โดยการที่ทำเนี่ยเขาก็จะมีพิธีการต่างๆ ที่ส่งเข้าไปกระทบจิตของพวกมึง อ่าพอมันไปกระทบจิตเนี่ยอาจจะส่งไปทาง ตาทวารลิ้นหรืออะไรสักอย่างคือมึงต้องไปสัมผัสสิ่งที่เขาส่งมา แล้วมันก็จะไปกระทบจิตมึงทำให้มึงเกิดอุปทาน อุปทานแปลว่าการเกาะกับจิต นั่นหมายถึงว่าพอสิ่งที่เขาส่งไปเนี่ยมันไปเกาะกับจิต มันก็จะเกิดอุปทานขึ้น ให้มึงคิดหรืออะไรต่างๆ ตามเจตนาที่เขาอยากจะให้มึงคิดแค่นั้นแหละ มันก็ไม่ได้ทำกันง่ายๆนะ มันก็จะต้องมีฤกษ์ในการทำซึ่งคนพวกนี้เนี่ยเขาก็จะใช้ฤกษ์ในดวงของเราที่เวลาดวงของเรามันอ่อน จิตของเรามันตก ก็จะใช้เป็นฤกษ์เอ่อเทสาตรีฤกษ์หรือว่าโจโลฤกษ์ซึ่งในการแก้ก็จะใช้ฤกษ์ในการแก้เป็นสมโนฤกษ์หรือว่าเพชฌฆาตฤกษ์สมโนฤกษ์นี่ก็คือการที่เรากำหนดกำหนดเอ่อกำหนดจิตกำหนดใจเนาะเพื่อที่จะแก้ไขด้วยตัวของเราเองมีสติมีศีลสมาธิมีปัญญาแบบนี้ ส่วนเพชฌฆาตฤกษ์เป็นฤกษ์ของพวกทหารที่ใช้เราอาจจะเคยได้ยินมาแล้วว่าการฆ่าแม่มด การตัดคอเผาบ้านล้างเมืองคือของพวกนี้ถ้ามันแก้ไม่ได้จริงๆอ่ะมันไอ้พวกที่ทำมันก็คงไม่ตายหรอกใช่ปะมันแก้ได้มันแก้ได้โดยแต่จริงๆแล้วโดยหลักทุกวันนี้มันมันไม่สามารถที่จะแบบไปฆ่าเขาได้ไง เพราะฉะนั้นที่ที่บ้านสอนมาตั้งแต่เด็กก็คือฝ้ายก็จะใช้เป็นเพชฌฆาตฤกษ์กำหนดจิตกำหนดใจเลยหาฤกษ์ได้แล้วกำหนดจิตกำหนดใจเลยว่าจะฆ่า ฆ่าไอ้คนที่มันทำเนี่ยแหละ เพราะเรารู้แล้วไงว่าตอนนี้เราไม่ปกติแล้วเรามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าแล้วเอ๊ะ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 แล้วเพราะฉะนั้นเราหาเลิกแล้วกำหนดจิตฆ่าเลยพอเรากำหนดจิตฆ่าเนี่ยจิตเราก็จะเข้มแข็งขึ้นแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆและทีเนี้ยสิ่งที่เขาส่งมามันก็จะค่อยๆหลุดไปเองแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือมึงไม่ต้องไปแบบยุ่งอะไรกับพวกนี้มันดีที่สุดแล้วเนาะมึงอย่าไปเป็นเหยื่อของเขามึงต้องมีวิจารณญาณในการใช้ชีวิตเพราะชีวิตมันเป็นของมึง